สวัสดีครับผมเสนาหอยนะฮะ ผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าหลาย ๆ คนเป็นเหมือนผม ผมโตมากับกับข้าวคุณแม่ คือจริง ๆ แล้วเวลาเรากินข้าวกันครอบครัวเราเนี่ยเราไม่เคยกินข้างนอกเลย เราจะกินในบ้านอย่างเดียว ทั้งพ่อพี่สาวแล้วก็ผมเนี่ยจะโตมากับแกงใต้ครับ เพราะคุณแม่ผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าฉางนะฮะแต่เมนูเมนูหนึ่งนะฮะที่วันนี้ผมจะเอามาฝากเชฟเอียนแล้วก็คุณแซกก็คือแกงเหลืองครับ แกงเหลืองเนี่ยเป็นเป็นแกงที่ผมกินได้ไม่เบื่อเลย ผมกินเอาตรงๆนะผมกินทุกอาทิตย์ แต่วันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเอาไปทำแบบไหน แล้วผมจะว้าวขนาดไหน เพราะผมขอเพิ่มเป็นเอามีมีส่วนของเนื้อเนื้อวากิว แล้วก็ปลาด้วยดีกว่านะฮะว่าเขาสามารถจะเอาไปทำอะไรยังไงให้ผมว้าวได้ แต่ต้องคงความเป็นแกงเหลืองนะ นะ ได้ไหมล่ะ ถ้าได้ก็ไปสิครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โห ต้นเดือนกรกฎาแล้วพี่
อ่าแต่ว่าเมนูของเชฟไม่ยอมหมด ไม่ยอมตันสักทีอ่ะ
โอ้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ตุ๊กตาของเราเนี่ยเขาก็มีเมนูจานเด็ดของเขาที่อยากจะให้แบบ
อ่า
พิชิตฝันน่ะใช่ไหม
ใช่ ผมว่าทั้งคนดูทั้งร้านอาหารเนี่ยเกาะติดหน้าจอเราหน้าดูคุณผู้ชมนะครับ
แน่นอนครับ
เที่ยงนี้เย็นนี้มีเมนูหรือยังอ่าเดี๋ยวรอดูจากเชฟเอียนของผมนะครับ
อืม ครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พาใครมาล่ะ
วันนี้ครับวันนี้ขอเป็นสายฮาหน่อยได้ไหม
อ้าวใช่สนุกสิพี่
สนุกใช่ไหมผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านรู้จักเชฟเอียนก็รู้จักแต่ไปดูนะเขาเป็นใคร
อ่า ครับ
ผมบอกเลยว่าเมนูที่ผมมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ถนัดก็ได้
แกงเหลืองเนี่ยนะ
โอ้
ครับ
ตาหอย
ผมจะไม่ให้ใครกินชิ้นนี้เชฟอุตส่าห์ทำให้ผมกิน
เออ อ่า
เสนาหอยโอ้โห
เออ
หาแน่วันนี้
นะเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีบทบาทเป็นกูรูในหลายรายการนะเดี๋ยวนี้นะเขารู้เยอะนะ
อื ม เอออ่า
ตอนนี้เขาจะมาคอมเมนต์เชฟแน่นอนเลยเชฟจะพิชิตฝันเขาได้หรือเปล่านะ
อ่าได้เลย ได้ได้เลย
งั้นคุณผู้ชมต้องรอดูนะครับเอาละครับได้เวลาแล้วครับที่พบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูกันว่าวันนี้เสนาหอยหรือพี่หอยของเรานั้นจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับต้องไปดูนะครับว่าเป็นยังไงพบกับคุณหอยเลยครับเชิญเลยครับอ้าว
ครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเสนาหอยโอ้เชิญครับเชิญครับอ๋อ
เฮ้ยสวัสดีครับเจเบียนสวัสดีครับคุณแซคสวัสดีครับ ตรงกลางเลยใช่ไหมโอ้โ
โอ้โห
โอ้โห
ห
เป็นไงคุณได้มาเจอกับเชฟระดับโลก
โอ้โหผมบอกเลยว่าเมนูที่ผมมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ถนัดก็ได้
เออ
ผมเชื่อว่าอันเนี้ยเชฟเอียนอาจจะอาจจะหนักใจอยู่นิดหน่อย
โอ้โห
แกงเหลืองเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องนี้ exclusive มากไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนใช่ไหม
เล่าหลายๆที่แล้ว
ตาหอย
เล่ายังไม่ค่อยเล่าเรื่องมันหมดแล้วว่าเรื่องอื่นหมดแล้ว
อ่างั้นคุณโยนโจทย์ให้เขาเลยว่า
อร่อยมาก
อ่า
คุณน่ะอยากจะได้อะไรจากเชฟอื่นของผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะผมให้โจทย์พิชิตฝันเลยสามข้อ
ครับ
ครับสามเลยเหรอ
อ่าสามข้อเลยนะ
สามเลยผมอยากให้แกงเหลืองผมพลิกโฉมแบบแกงเหลืองใต้ของคุณแม่พอเสิร์ฟมาปั๊บผมต้องตะลึง
เออ
อือหื
อ๋อ
อ
เชฟมีวิธีอีกไหมเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วไอ้เรื่องที่แบบเอามาเสิร์ฟแล้วต้องตะลึงเนี่ย
อ่า อ่า
ทำให้ได้เลย
คราวนี้ไม่รู้จะตะลึงขนาดไหนนะอันที่สองแล้วกัน
อ่าโอ
โอ้โห
้
ผมขอ
ใส่เร็วขนาดนี้เลย
ผมขอสอดแทรกรสชาติของเอาเอาปลากระพงแล้วก็เนื้อ
อ่า น่าสนใจอ่า
เนื้อ
เออใส่เข้าไปใน
พี่แกงเหลืองนี่ใต้ไม่เคยใส่เนื้อนะ
อ่ะท้าทายปะล่ะ
โอ้โหเนื้อนี่ปลานี่ว่าไปอย่าง
อ่า อ่า
น่าสนใจอย่างนี้
โอ้อันนี้อันนี้ท้าทายนะ
ทางบ้านที่สนใจเนื้ออาจจะได้ไอเดียใหม่ๆจาก
ท้าทาย
ครับ
อ่า
ขออีกข้อ
ข้ออีกข้อหนึ่ง
ครับ
ถ้าเสิร์ฟมาแล้วเสิร์ฟแกงเหลือง
ครับ
อ่า
เอาแบบธรรมดาเขาใส่ชามใช่ไหม
ครับ
อ่า
ลองดูได้ไหมครับว่าจะเสิร์ฟแบบไหนที่ไม่ใส่ชาม
โอ้โหมีอยู่สองอย่างพี่
อ่า
ถ้าทำเสร็จแบบร้อนๆเลยเนี่ยนะ
อ่า
อ่า
ไม่ใส่มือพี่ก็ใส่ปาก เอาแบบไหนดิพี่ไม่ตอบ
พี่มีมีดเอาเอามีดเอามีดมาเอามีดมาแทงเชฟ
โอ้โห พี่หอยของเราถึงกับเล่นมุกขอเอามีดแทงเชฟเอียนกับคำตอบกวนๆในการเสิร์ฟแกงเหลืองจานนี้ จนพี่แซคของเราต้องรับบทเป็นกรรมการห้ามไปโดยปริยาย กับความป่วนฮาของทั้งคู่อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ฉะนั้นมาดูกันสิว่าเชฟเอียนและพี่แซคจะแก้โจทย์ของแกงเหลืองใต้ทั้งหมดได้ตรงปกตรงใจเสนาหอยและคนใต้ถึงกับต้องตะลึงอย่างไร มาลุ้นกัน ส่วนใครที่เป็นสายกินแกงเหลืองใต้ รอลุ้นกับปรากฏการณ์พลิกโฉมครั้งนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้ามาในครัวอีกครั้งพร้อมเชฟเอียนและพี่แซคเพื่อจะมาเนรมิตเมนูแกงเหลืองใต้ที่เสนาหอยคิดโจทย์เพื่อมา challenge ทั้งคู่ดังนี้ ข้อที่หนึ่งพลิกโฉมแกงเหลืองใต้ของคุณแม่สู่ไอเดียจานใหม่จนคนใต้ต้องตะลึง ข้อที่สองขอเพิ่มรสชาติของปลากระพงและเนื้อวัวที่ไม่เคยมีใครใส่ในแกงเหลืองใต้อย่างลงตัวแต่ไม่กลบรสชาติ ข้อที่สามเปลี่ยนการเสิร์ฟให้ฉีกแนวโดยไม่เห็นในรูปแบบของการใส่ชามปกติทั่วๆไปและไม่เคยเห็นมาก่อน และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดซึ่งตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูกันสิว่าแกงเหลืองใต้สูตรนี้จะแหวกจะพิสดารจากต้นตำรับจนคนใต้ต้องตะลึงอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
อย่างแรกเราต้องขึ้นแกงเหลืองก่อนนะครับ
อ่
อืม
ที่แบบว่าให้มันเข้าได้ทั้งกับปลาแล้วก็เนื้อด้วย
า
ครับ
อ่านะครับ
อ๋อ
ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ
อืม
พริกแกงเหลืองใต้นะครับคั่วให้หอมนะครับผัดให้หอม
อ่า
แล้วก็ใส่กะปิเข้าไปหน่อยหนึ่งครับเพื่อต้องการที่จะให้แบบว่าได้รสชาติพริกแกงใต้นะครับ
อืม ครับ
มีรสชาติที่ดีนะครับ จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติทำแกงเหลืองใต้เนี่ยเขาเขาไม่ผัดหรอกครับเขาคือเขาเติมน้ำเลยสต๊อกเลยแต่คราวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมจะใส่กะทิเพิ่มเพื่อต้องการที่จะให้พริกแกงใต้เนี่ยแตกต่างจากที่คุณแม่ทำแต่ยังได้รสชาติ
อืม ใช่ อืม เหมือน
เหมือนเดิมนะครับรสชาติที่แบบว่ากลมกล่อมขึ้นมีความมันเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเอาไปกินกับเนื้อ
อ๋อ
เป็นโจทย์ข้อที่สอง
อืม
นะครับเป็นโจทย์ข้อที่สอง
อันนี้คือวางแผน
ครับ
อ่า
เออเพราะว่าผมไม่เคยเห็นคุณแม่ใส่กะทิเท่าไหร่
ไม่ใส่ครับ
นี่คือเทคนิคที่เชฟเอียนนำแทรกเข้ามา
อืม
เดี๋ยวเราก็จะปรุงด้วยน้ำมะขามนะ
น้ำ
น้ำ
ครับ
มะขาม
มะขามได้ใส่
แล้วก็มีน้ำปลานะครับ ขอซอสหอยนางรมครับพี่แฟก
อืม
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับสำหรับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า
ได้ครับผม
สี่สิบ ปีแล้วนะครับผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูที่สำคัญมีตราฮาลาลรับรองพี่น้องอิสลามนั้นทานได้เลยนะครับและตอนนี้เชฟเอียนก็นำมาเพิ่มความเค็มกลมกล่อมให้กับซอสแกงเหลืองของคุณหอยนี่แหละอืม
อืม ครับ
โอเคตอนนี้เราได้แกงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพักไว้นะครับ
ครับ
ผมจะเปลี่ยนนะครับใส่เข้าไปในกระบอกบีบ ตอนนี้นะครับผมได้ซอสแกงเหลืองนะครับที่จะเอามาใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนถ่ายนะครับใส่ภาชนะเป็นกระบอกปีบนะครับเพื่อต้องการที่จะเอามาใช้ในขั้นตอนสุดท้ายเสิร์ฟคู่กันไปกับแกงเหลืองจานนี้ที่พี่หอย
อ่า อ๋อ
อืม
ขอมา
อ่า
โอ้
นะมันจะต้องมีความซับซ้อนนะหอยนะ
อื
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำปลากระพงมาทอดให้กรอบครับผมมาเป็นท็อปปิ้งตัวที่หนึ่ง
ม จ้ะ
แล้วก็ได้แล้วนะครับพี่แท็กขอน้ำหน่อยครับผม
ครับน้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
แล้วก็ขอแป้งทอดกรอบครับพี่แท็ก
อ่า
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
นี่ผมก็จะใช้
อะไรฮะน่ะ
สามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ
เดี๋ยวเชฟอะไรจะทำทั้งชุบแบบแห้งและแบบเปียกเนี่ยครับ
ใช่ครับผมเพื่อต้องการที่จะแบบว่ามีเป็นแบบ
อ๋อ
texture หรือว่ารสชาติสัมผัสแบบเป็นเกล็ดนะครับ
อ๋อ เราเห็นอย่างเดียวนะคือการทำปลา
อื
จริงๆแล้วหอยขอเนื้อด้วย
ม เนื้อฮะเนื้อวางนิ่งอยู่ตรงนั้นอยู่
เนื้อยังต้องติดตามก่อน
การที่ทำให้เนื้อปลาแตกต่างจากที่ที่ผมเคยเห็นในการทำแกงเหลือง
อ่า นี่ไงอ่าความน่าสนใจอยู่ตรงนี้
อื ม
โอเคเดี๋ยวนี้
มาเหลืองแล้วฮะเหลืองแล้วฮะ
ก็เป็นปลาชุบแป้งทอดที่มันน่ากินเลยนะ
อ่า ต่อไป
มาดูท็อปปิ้งตัวที่สองครับเราก็จะนำเนื้อวากิวจะเอามาย่างเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นซอสกะปิครับ
อ่า
ไขมันแทรกนะครับ
ผมชอบผมชอบเนื้อเนื้อเวลามันมีไขมันแทรกมัน
ครับ ครับผม
มันมีเสน่ห์
ใช่
มันมีความหอม
นะครับตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้วนะครับผมขอเพิ่มเป็นกะปิเข้าไปด้วยครับพี่แท็กครับผมแค่แค่บดกวนเข้าด้วยกันครับ
ครับ อ่า
อ่า
ผมจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะเอามา ย่างเวลาย่างเสร็จแล้วเนี่ยย่างเนื้อเสร็จแล้วเราจะเอามาเคลือบบนเนื้อให้มีรสชาติ
อ๋อ
แล้วก็ขอซอสหอยนางรมครับพี่แซค
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
จะตักออกให้พี่หอยช่วยหน่อย
ได้
ใช้ไฟตัวนี้กระทะร้อนอยู่แล้วนะครับผมใช้แบบไฟอ่อนเลยเราจะมีกระเทียมนะครับเพิ่มความหอม มีไทม์โรสแมรี่ครับ
อืม
ให้ลายเนื้อสวยเห็นไหมครับ นะครับเราก็จะเอาตัวที่เมื่อกี้พี่แซคนะครับได้
เฮ้ย
อ๋อ
ตำไว้
ทำยังไงครับ
พริกหอมใช่ไหมครับแล้ว
อ่า
อืม
ก็มี
กะปิ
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 โอ
กระเทีย้ม
ย ตายเลยอ่ะ
หลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะแบบทำให้เขาแบบว่า
เอ้าทำไมต้องต้องอีกนิดหนึ่งเหรอฮะ
ก็แบบเราใช้แบบว่าดูให้เขาแบบเกรียมน่ารับประทานดี
โหกลิ่นมาอยู่ตรงเนี้ย
ผมบอกเลยถ้าสมมุตินะอันนี้อันนี้สมมุตินะถ้าสมมุติว่าชาวต่างชาติได้กินแบบนี้นะ
ครับ ทำไมต้องเป็นชาวต่างชาตินะพี่ชาวไทยไม่ได้เหรอ
สมมุติ ผม ผมกินเองผมกินเองผมจะไม่ให้ใครกินชิ้นนี้
ใช่พี่
เชฟอุตส่าห์ทำให้ผมกิน
เออ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาประกอบร่างกัน
ครับ
ประกอบร่าง
ฮะ อ่า
อ่า อ่า
ตามโจทย์นะตามโจทย์นะ
ก่อนจะไปดูหน้าตาของเมนูของเสนาหอยครับผมมีบรรยากาศของงานแถลงข่าวคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าและบรรยากาศการโรดโชว์ครั้งที่หนึ่งที่ภูเก็ตมาให้ดูไปดูกันครับ ก็เริ่มแล้วนะครับกับเวทีแห่งโอกาสทำฝันให้เป็นจริงคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิและภาคีเครือข่ายแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้า ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวานครับเปิดพื้นที่ให้เยาวชนไทยอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีได้แสดงพลังความคิดสร้างสรรค์โชว์ความสามารถพิเศษพร้อมรณรงค์ให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงลุ้นรับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองไทยโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาทครับและล่าสุดครับก็ได้เริ่มมีการสัญจรเปิดเวทีรับสมัครและพัฒนาทักษะไปยังภาคใต้จังหวัดภูเก็ตครับโดยมีทูตคิดใสไอดอลคุณตีธนพลร่วมสัญจรพร้อมกับรุ่นพี่คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น หนึ่งถึงแปด มากมายครับ สำหรับน้องๆทางบ้านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์คิดใส ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กันยายนนี้เท่านั้นนะครับสมัครเข้ามาเยอะๆกันละครับ
ก็เสร็จไปแล้วนะครับในแต่ละองค์ประกอบ ทั้งส่วนของการทำน้ำแกงเหลืองใต้ ให้กลายเป็นซอสแกงเหลืองใต้สุดแหวก ด้วยการเติมกะทิลงไป และตอนนี้ก็อยู่ในกระบอกบีบ เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในจานนี้ ในขณะที่ปลากระพงและเนื้อวัว ก็นำมา create เป็นท็อปปิ้งทั้งสองรูปแบบ โดยที่ปลากระพงก็นำไปหมักและชุบแป้งทอดกรอบ ส่วนเนื้อวากิวก็นำมาย่างและเคลือบด้วยซอสกะปิ ว่าจะผสมผสานกันอย่างไรให้ลงตัวทำให้ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันต่อว่ามันจะพลิกโฉมแกงเหลืองใต้ได้แหวกแนว และแตกต่างจากต้นตำรับ จนคนใต้ต้องตะลึงขนาดไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาลุ้นพร้อมกันต่อสักครู่เดียวนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ที่ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมจะประกอบร่างเป็นจานแกงเหลืองใต้โฉมใหม่แล้ว แถมเชฟเอียนยังนำเนื้อปูก้อน กุนเชียง และผักกวางตุ้งเข้ามา double รสชาติอีก เชื่อว่าคุณผู้ชมที่เป็นคนใต้ คงจะแอบลุ้นอยู่ในใจว่า เชฟเอียนจะพลิกโฉมแกงเหลืองใต้ได้ฉีกแนวและพิสดารจนคนใต้ถึงกับต้องตะลึง มันจะต้องเล่นใหญ่เบอร์ไหน รวมถึงการเสิร์ฟในรูปแบบใหม่ที่ไม่พึ่งชาม จนว้าวในไอเดียครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปลุ้นกันต่อเลยครับ
ก็จะ นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าไม่ให้ใส่อะไรนะคุณบอกไม่ให้ใส่นะ
ไม่ให้ใส่ชาม
<laughs> แต่นี่เป็นหม้อดินครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแกงเหลืองมันต้องมาเป็นต้มไม่ใช่เหรอ
ทำ อ่าแต่วันนี้เป็นแบบรูปแบบใหม่
อ่า
อ่
เฮ
ไม่ได้
ารูปแบบ
้ย
เขาตามต้องเขาทำตา
ใหม่ฮะ
อ่า
มโจทย์
แรกเลยใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับเราต้องการทำผักให้สุกก่อน
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ข้าวนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอ้ยตายแล้ว
อ่า
กุนเชียงทอดมาแล้ว
อ่า
ชิ้นเล็กหน่อยนึงแบบจะได้แบบดูน่ากินสวยงามผักกวางตุ้งนะครับที่เอาไปผัดเมื่อ
อืม
โอ้ตัดได้พอดีเลย
กี้นี้
อืม
เติมด้วยซอสกะปิหน่อยนึง ปูก้อน
เนื้อปูก้อน
อ่า
สำหรับพี่หอยแล้วเต็มที่อยู่แล้ว
เออเอ อ
เติมด้วยซอสกะปิเพิ่มหน่อยนะครับ
ครับ
ต่อด้วย นี่
อ่า
นี่
ตัวเอกตัวเอก
นี่พี่เบิร์น
นี่
ว้าวโหดูสิ
อื มจุยซี่มาก
ดูสิดูสิ
จุยซี่มาก นี่ burn ซะหน่อย อืมมันจะทำให้กลิ่นแล้วก็ texture ดี
ครับผม ใช่ครับผม
ผมบอกเลยตอนนี้ท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
กลืนน้ำลายกันเลยอ่ะผมบอกเลยเฮ้ยนี่ยังไม่ไม่หมดนะ
ได้
อ่าก็ต้องขอปลาด้วย
ยังมีปลาอีกนะ ไอ้นี่ตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
ซอสแกงเหลืองครับ
อืมอ่า
ซอสแกงเหลือง
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้ยตายแล้ว
อ่ามาด้วยภาชนะตกแต่งอีก
เดี๋ยวว้าวทีเดียวเลยแล้วกัน
อ่า
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
ครับ
แล้วทางรายการ The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าข้าวแกงเหลืองหรอยเลิฟหม้อระเบิ
เมนูพิชิตฝันของเสนาหอยครับโอ้โห
ด
และนี่ก็คือเมนูข้าวแกงเหลืองหรอยเลิฟหม้อระเบิด ที่เชฟเอียน create ออกมาในรูปแบบของข้าวอบหม้อดิน โดยนำน้ำแกงเหลืองใต้มา adapt เป็นซอส ด้วยการเติมกะทิเข้าไป ให้มีความหอมและความข้น เสิร์ฟมาพร้อมปลากระพงชุบแป้งทอดกรอบ ตามด้วยเนื้อวากิวย่างกับซอสกะปิ และ double รสชาติเข้าไปอีก ด้วยเนื้อปูก้อน กุนเชียง และผักกวางตุ้งผัดน้ำมันที่ทั้งหมดจะเรียงอยู่บนข้าวสวยที่อบอยู่ในหม้อดิน พร้อมซอสแกงเหลืองใต้ที่เป็นพระเอกในจานนี้ ซึ่งหน้าตาและรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันเสนาหอยได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อ่ะได้เวลาของคุณละ
ครับ
เมนูพิชิตฝันคุณอยู่ตรงหน้า
มา
อ่า ซะหน่อยนะ
อ่า อันนี้เป็นการชิมซอสแกงเหลืองนะครับ ทานเนื้อปูด้วย
อื้อหือต่อเนื่องต่อเนื่อง
คุณทำผมน้ำลายไหลเลย
โอ้โห
อือหือ
อ่ะ อ่าเขาเอาปลาเลย
อนุญาตเสียมารยาทในการกินคำโตผมไม่ให้กินนะ
อ่า
เอาตรงแบบเอาใส่เอาใส่ตรงซอสแกงเหลืองก็ต้องมีความเปรี้ยว
นิดนึงไหมไหม
อ่ะคุณหอยคุณทำให้คนยืนข้างๆเนี่ยต้องกลืนน้ำลายตามคุณไปเลยกับการชิมของคุณเนี่ย
ทุกคำเลยพี่แบบว่า
อ่า
เอาอย่างนี้เราเริ่มเริ่มจากโจทย์ข้อแรกก่อน
อ่าบอกเลย อ๋อ
นะ ข้อแรกก็คือไอ้แกงเหลืองใต้ที่ออกมาแล้วผมต้องตะลึง
อ่า อ่า
ข้อนี้ต้องบอกว่า
เป็นไง
ไม่ได้ตะลึงอย่างเดียว
อ่า
ตะลึงตึงตึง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 คือไม่น่าเชื่อกับการที่เป็นแกงเหลืองใต้แล้วจะออกมาในรูปแบบนี้ข้อแรกในการตะลึงไหมตะลึงมากๆครับ
ตึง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  งั้นให้ผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านโอ้โห แต่จริง เราเราไม่เห็นหน้าแกงเหลือง
ฮะ ใช่มันไม่ได้ออกมาเป็นชามเฉยๆมันออกมาเป็นหม้อดิน
อ่า อ่างั้นมีคุณมีข้อที่สอง
ข้อที่สองบอกว่าให้โจทย์เพิ่มตรงไปคือเนื้อปลากระพงแล้วก็เนื้อที่อยู่ในแกงเหลืองผมต้องบอกว่า
อ่า
มันยากมากนะเอาตรงๆนะในในในภาพของผมที่จะเอาเนื้อมาทำอะไร
อ่า
featuring ยังไงกับแกงเหลืองแล้วทำให้เอ่อความเป็นแกงเหลืองยังยังอยู่ข้างหน้า
อ่า
เพราะฉะนั้นออกมาทั้งเนื้อทั้งปลาทั้งซอสแกงเหลือง
อ่า
สุดครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมบอกได้
อืม
อ่า
เลยว่าทำให้มีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นคือไอ้เครื่องแกงเหลืองอ่ะมันธรรมดามันไม่ได้ใส่กะทิ
อืม
ไม่ครับ
อ่าใช่
มันไม่ได้ใส่กะทิแล้วคราวนี้พอมันใส่กะทิทำให้มันดูรวมกันมันดู
อ่า
อื
นัวมันดูอะไร
อ่
ม
อร่อยเลย
าอ๋องั้นคุณจะให้ข้อนี้คือ โอ้
ผ่าน
ส่วนข้อสุดท้ายถ้าไม่อยากได้ในชาม
ครับ อืม
นะ
ไอเดียดีมากกับการที่ทำเป็นหม้อดินแล้วข้าวที่มันอยู่ในหม้อดินเนี่ยมันมีเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อ่า ใช่ ใช่ อ่า
แล้วมันกินด้วยกับทั้งสามอย่างที่อยู่ทั้งเนื้อปูกุนเชียงปลาแล้วก็เนื้อเนี่ยมันรวมออกมามีแซมผักเข้าไปหน่อยผมบอกได้เลยว่าไอเดียตรงนี้ถือว่าไม่เหมือนใครจริงๆผ่าน
อ่า นะ อ่างั้นข้อนี้ โอ้สามมาเลยครับ
ตกใจเลย
ไม่น่าเชื่อนะว่าเรื่องราวของเขาเนี่ย
ครับ
ทำอาหารจานเดียวบนโลกใบนี้ในครัว The Big Kitchen ได้
โอ้เชฟเอียนสุดจริงๆขอบคุณนะ
โอ้โห อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหอยครับ
ขอบคุณครับพี่หอยคร
ขอบคุณคุณแซคขอบคุณเชฟเอียนด้วย
ขอบคุณเรื่องราวดีๆ
ับ
ครับ
ขอบคุณเรื่องความอบอุ่นของคุณที่คุณเอามาแชร์กันในวันนี้
ครับ
ครับ
และที่สำคัญเชฟเอียนของผมก็รังสรรค์ออกมาเป็นเมนูที่เกิดขึ้นที่แบบผมว่าตะลึง
ครับ
ตามโจทย์ของคุณเลยว่าคนใต้ต้องตะลึงและคุณก็ตะลึง
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความสุขความสนุกสนานที่เกิดขึ้นบนครัว The Big Kitchen กับเมนูจานเดียวบนโลกใบนี้นะครับ เรามาตามกันต่อนะครับในวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้ ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้ และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะครับขอบคุณ
ครับพี่ขอบคุณมาก
ครับเชิญหอยต่อ
มากครับ
ครับ
ของคุณเนี่ย
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ถ้าใครดูรายการนี้แล้วชื่นชอบนะฮะไปกดดูซ้ำกันได้เลยดูย้อนหลังก็ได้ที่สถานีรักโลกนะครับ